สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะตามไปดูกันนะคะ ชาวบ้านแตกตื่น เสียงพันล้านกับอุ้มผางร้อง เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะคะ ว่าพ่อพลายจะตกใจเสียงอะไร เดี๋ยวตามไปชมกันนะคะ เวลาฝนตกด้วย เวลาฝนตกอุ้มผางพันล้านก็จะร้องแต่ว่า รอบนี้เราจะไปลุ้นกันนะคะ ทั้งสองเชือกเขาจะตกใจเสียงอะไร ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะคะ เริ่มที่จะได้ยินเสียงพ่อพลายร้องแล้ว ตอนนี้ก็เจอแต่สารวิน ตอนนี้ก็จะเป็นสารวินนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูว่าอุ้มผางจะตกใจกับเสียงอะไร ไม่แน่ใจว่าเป็นอุ้มผางหรือว่าพันล้านนะคะที่ร้อง ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว ไปลุ้นกันว่าเขาตกใจ ใครพันล้าน โอ้ พันล้านเล่นน้ำ ร้องเสียงดัง อู้พันล้าน ร้องทำไม ฮะ พันล้านเป็นไร พี่ยังนิ่งอยู่นะคะ พี่นิ่งอยู่ ร้องทำไม ร้องทำไม ฮะ อุ้ย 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 ร้องทำไม กลัวอะไร ฮะ แล้วฝนตกเขาจะ <laughs> กลัวนะคะ พันล้าน ชาวบ้านโทรตามใหญ่เลยว่าตกใจเสียงช้างร้องนะคะ พันล้านเล่นน้ำแล้วก็ร้อง ตกใจหมดเลย หรือว่าร้องเพราะว่าหิว ร้องเพราะว่าหิวหรือเปล่า เราก็อุตส่าห์ขี่มอไซค์ <laughs> เร่งสปีดเต็มที่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ ตกใจเพราะว่าชาวบ้านเขาโทรแจ้งนะคะ ว่าเสียงช้างร้องเสียงดังทั้งสองเชือก นึกว่าช้างเป็นอะไร สรุปแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม เวลาฝนตกเขาจะชอบร้องเสียงดัง พันล้านนะคะ พันล้าน อุ้มผางร้องด้วยไหมอุ้มผาง ผางเสียงดังเหมือนพันล้านไหม เดี๋ยวมารับกลับบ้านไม่ต้องร้อง สุดท้ายนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมช่องพลายอุ้มผางนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีนะคะ